พี่ไม่มี Louis Vuitton Price คอชกันโตหนุนน้องคงนับแต่นอก expense ของพี่ beauty condo เอาเลยพี่นี่มันลำบากนะ overhead จะทน spending ลำบากนะ expenditure ทน มาดูกันค่ะคำศัพท์ในปีนี้ข้อที่ 16 เขาบอกว่า after his several attempt to do his best นะฮะ ก็คือหลังจากที่ attempt นะฮะ มีตัวช่วยคือคำว่า after หลังจากที่มีอะไรคะ attempt ก็คือความพยายามคำนี้บังคับจำนะ ความพยายาม ความพยายาม ความพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะ และความพยายามที่สุดในตำแหน่งและทำไมคะ มีคำว่า new career career แปลว่าอาชีพค่ะ พยายามที่สุดแล้วในตำแหน่งเนี้ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะ embark on อาชีพใหม่ มันอาชีพใหม่ดังนั้นตัด cancel ที่แปลว่ายกเลิกทิ้งไปก่อนนะฮะ ตัด choice improve ด้วย improve แปลว่าพัฒนานะคะ แล้วก็ตอบข้อ 2 เลยค่ะ เพราะมีคำว่าใหม่ไงฮะ ภาษาอังกฤษคือแบบเริ่มต้นใหม่ เริ่มอาชีพใหม่นะข้อ 5 แบบคนไทยบางคนจะบอกว่า change แปลว่าเปลี่ยน เปลี่ยนอาชีพใหม่ คือเริ่มต้นภาษาอังกฤษจะบอกว่าเริ่มต้นอาชีพใหม่ ส่วนข้อ 3 choose แปลว่าเลือกนะฮะคำศัพท์เริ่มต้นที่เราควรจะต้องรู้ค่ะ start begin commence initiate originate origin นี่ฮะ set off set out launch embark on พร้อมนะคะ 1 2 3 start begin commence start begin commence initiate originate set off set out launch embark on start begin commence start begin commence initiate originate set off set out launch embark on เริ่มต้นคำศัพท์ที่แปลว่าพัฒนานะคะ improve enhance refine redeem develop remedy remedy แปลว่าการรักษาถ้าเป็น verb คือแก้ไขให้มันดีขึ้น ส่วน enrich ก็แปลว่า make better ทำให้มันดีขึ้นนะคะ เราใช้เพลงขยับเข้ามาได้ไหม ขยับ improve กัน enhance ความสัมพันธ์ refine กับฉันนะเธอ ปรับปรุงให้ดีกันไหม redeem ให้หัวใจเต้นตรงกัน develop แต่ความสุข remedy แต่ฉัน enrich เธอรอบสองค่ะ ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับ improve กัน enhance ความสัมพันธ์ refine กับฉันนะเธอ ปรับปรุงให้ดีกันไหม redeem ให้หัวใจเต้นตรงกัน develop แต่ความสุข remedy แต่ฉัน enrich เธอ ศัพท์ตระกูลต่อมานะฮะ อุ้ยแต่ข้อนี้ได้ศัพท์เยอะคือการเปลี่ยนแปลงนะ แก้ไขนะ change change sorry change shift modify convert alter adapt adjust adapt กับ adjust คือค่อยๆ เปลี่ยนนะคะ change shift modify change shift modify convert alter adapt adjust convert alter adapt adjust by change shift modify change shift modify convert alter adapt adjust convert alter adapt adjust convert alter adapt adjust แปลว่าปรับปรุงแก้ไข ข้อที่ 17 ค่ะ เขาบอกว่า as I look up the mountains ก็คือมองดูแบบภูเขาแล้ว I knew it would be a daunting task มันต้องเป็น daunting task to reach the peak คำว่า peak คือจุดสูงสุดอะการที่เราจะไปถึงจุดยอดเขาได้มันต้องแบบเป็น something ที่แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณว่ามันดูลบๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ลบมากนะ ไม่ถึงขนาดแบบว่าลบมากแต่แบบมันไม่ได้ดูโอเท่าไหร่อ่ะมันน่าจะยากอะไรประมาณอย่างนี้เนาะดังนั้นข้อนี้จริงๆแล้วเราก็ตัด choice บวกไปได้เลย การที่เราตีบวกลบได้ก็สามารถทำให้เราตัด choice ได้ค่ะคำว่า desirable desirable ก็จะแปลว่าแบบปรารถนา น่าพึงปรารถนา อันนี้นะฮะ น่าพึงปรารถนา delightful คำว่า delight แปลว่าแบบดีใจนะฮะ ดีใจมีความสุข delightful ก็แบบดีใจแบบวู้สุดๆเลยนะ ข้อ 5 ก็ไม่ได้ definite แปลว่าแบบว่าแน่นอน สิ่งที่ชัดเจนอะไรประมาณนี้ก็ได้ ข้อนี้ถ้าเหลือคำว่า difficult dangerous dangerous จะเวอร์ไป เพราะมันยังไม่มีบริบทอะไรบอกว่า เฮ้ยแกมันอันตรายนะเว้ยยังไม่มีค่ะ เอาแค่ difficult อย่างที่บอกไว้ตอนแรกก็พอนะคะ difficult ก็แปลว่ายาก จริงๆแล้วตามบริบทแล้วคำว่า daunting นี่ขอบคุณ Cambridge Advanced Dictionary นะคะ คือทำให้เรารู้สึกค่อนข้างกลัว frightened แปลว่ารู้สึกกลัว และก็รู้สึกกังวลเกี่ยวกับความสามารถในการ achieve เห็นไหมการอ่าน dictionary เป็นอังกฤษเป็นอังกฤษก็ทำให้เราได้ศัพท์ค่ะ achieve ก็คือแบบ you get นะ รู้สึกแบบเราจะสามารถ get มันได้ไหม อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในคำนี้ daunting ก็น่าจะเหมือนคำว่า difficult มากที่สุดค่ะ ต่อไปค่ะ อันตรายมีอะไรบ้าง harmful hurtful dangerous คำนี้คือแบบ 3 คำที่ basic ต้องรู้นะคะ harmful hurtful dangerous harmful hurtful dangerous ต่อไปค่ะ hazardous แปลว่าแบบอันตราย hazardous perilous deadly fatal noxious lethal จำง่ายๆค่ะ หาสัตว์ดอยพอแล้วล่ะ ตายอีหลี อีอ้วนน็อกเลยไม่ได้บูลลี่นะคะคือมันแบบ fat จริงๆ ไม่เกี่ยวกันหรอก แต่ว่าแบบเราอย่า fat มาก ถ้าเธอมี fat มีไขมันมาก ก็จะแบบไม่มันอันตรายเป็นเบาหวานนะเธอนะ noxious หัวน็อกพื้น lethal หัวเละเลยเธอหนึ่งสองสาม harmful hurtful dangerous harmful hurtful dangerous หาสัตว์ดอยพอแล้วล่ะ ตายอีหลี อีอ้วนน็อกเละอีอ้วนน็อกเละอย่ามองไปทางครูนะฮะ ครูแบบกำลังแบบว่าอวบๆระยะสุดท้ายนะ hazardous นะ hazardous Hazardous, perilous, deadly, fatal, noxious, lethal. Lethal เคลียร์นะครับ แปลว่าอันตราย ต่อไปค่ะ ข้อที่ 18 เขาบอกว่า since his mother death นะ death ตัวนี้ก็คือความตายเป็นคำนามคำว่า die นะฮะ ตั้งแต่แม่ของเขาตายนะ Tom's ก็ been meaning to ต้องตั้งใจที่จะ clean out แสดงว่าเนี่ยมีตัวช่วยคำว่า clean ตัด choice กันค่ะ clutter เป็นสิ่งที่แบบ มันจะต้องรกๆ อย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยเนาะตัด choice ข้อ 1 ตัด choice ข้อ 3 ตัด choice ข้อ 4 เพราะว่ามันจะดูชี้เฉพาะเกินไปว่าแม่ตายไม่จำเป็นที่เราต้องทำ closet ทำความสะอาด closet อย่างเดียวก็คือตู้เสื้อผ้าไม่ใช่ค่ะ drawer ก็คือดูภาพค่ะ ลิ้นชัก ถูกไหม curtain คือผ้ามันชี้เฉพาะตรงใจทำไม แม่ไม่ตายก็ทำไม่ได้หรอ ถูกไหมมันแคบเกินไป มันก็จะเหลือคำว่า dirt ที่แปลว่าฝุ่นผง หรือคำว่า mess ทุกคนดูภาพ ดูจากนี้ก็รู้แล้วว่า mess คือสิ่งที่มันระเกะระกะนะฮะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 5 ตรงที่สุด เพราะว่าทุกคนดูคำว่า clutter clutter คือการแบบภาวะที่มันแบบ untidy คำว่า tidy แปลว่าเรียบร้อยนะคะ tidy แปลว่าเรียบร้อย untidy คือมันแบบรกรุงรังระเกะระกะนะนั้น something it's in a mess นะมันก็จะเป็นสิ่งที่แบบ looks dirty or untidy ใช้กับคนก็ได้นะ หรือว่าน้อง mess เนี่ยอาจจะแปลว่าแบบน้องแบบ อื้อน้องหมาน้องแมว หรือแปลว่าปัญหาที่ยุ่งยากก็ได้ต้องดูบริบทดีๆ อาจจะแปลว่าน้องอึหมาแมว ปัญหาที่ยุ่งยากเนี่ย mess นะ messy เป็น adjective ของมันนะคะ ต่อไปข้อต่อมา อุ้ยลืมใส่ข้อนะฮะเขาบอกว่า we completely deplete ข้อนี้ง่าย ข้อนี้ถ้าผิดคุณจะแบบตีลังกากรีดใส่เลยนะฮะ เพราะว่าอะไร ตัวช่วยคือคำว่าพวกเราซื้อบ้านใหม่ saving account คือเงินบัญชีเงินฝาก มันต้อง deplete คือต้องมีหรือหมดคะ มีหรือหมดคะซื้อบ้าน มันต้องอารมณ์ประมาณลดลงน้อยลงเงินมันน้อยลง เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดได้อย่างนี้คำตอบมาแล้วค่ะ ตัด choice ค่ะ earn แปลว่าหารายได้ save รู้อยู่แล้วนะคะ ก็แปลว่าเก็บรักษา collect แปลว่าสะสมรวบรวม collection เหลือข้อ 4 ข้อ 5อุ้ยก็ต้องตอบข้อ 4 สิคะ เพราะ share คือแบ่งปัน empty empty แปลว่างเปล่าเป็น verb ก็คือทำให้มันว่างเปล่าเอาออกทำให้มันหมดเนี่ย empty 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 ข้อนี้เป๊ะปังแล้วง่ายที่สุด บริบทรัชมากกูชอบปีนี้นะคะ ข้อต่อมาค่ะ เขาบอกว่า after Devastating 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 เราแปลคำนี้ไม่ได้ devastating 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 แต่น่าจะแปลคำว่า fire ได้ครับจริงๆคำว่าจริงๆคำนี้น่าสนใจนะ มันมาจากคำว่า devastate oh sorry devastate คำนี้เดี๋ยวค่อยรู้กันอาจจะสอนเลยก็ได้ devastate ก็จะแปลว่าแบบ ทำให้รู้สึกตกใจหรือแปลว่าทำลาย ทำลายล้างอะไรเงี้ย devastate devastating devastating fire ก็เป็น fire ที่อะไรก็ไม่รู้อะแต่รู้ว่า a number of buildings around area ยังคง smoldering มันก็จะต้องเกี่ยวข้องกับไฟไหม้ หลายเดือนหลังจากนั้น แสดงว่า devastating fire มันต้องเป็น fire ที่แบบ devastate อย่างมาก นะคะ เพราะฉะนั้นหนูมันไม่เกี่ยวเอาข้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับ fire เนาะก็คือ opening ไม่เกี่ยวเลย operating คือดำเนินการก็ไม่เกี่ยว ตอบ smoking ค่ะ smoking เพราะว่าข้อ 4 exploding คือแบบระเบิดบึ้มบึ้มอย่างเงี้ยมันก็เกินไป ส่วนข้อ 5 melting ละลายตึกนะครับ ไม่ใช่พลาสติก เพราะคำว่า smoldering อ่ะเราดูคำนะนี่ระเบิดละลาย smoldering ก็จะแปลว่ามันเป็นแบบ smoke เห็นไหม without flames คำว่าอะไรที่มันเป็น smolder smolder คือมันแบบเป็นกรุ่นกรุ่นยัง burn อยู่ แต่ว่าไม่มี flames นะ ไม่มีเปลวไฟ แต่ว่าแบบ เฮ้ยแก ยังคงมีควันกรุ่นกรุ่น ฟึบขึ้นมา smoldering smolder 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 โอเคไหมดังนั้นแต่ว่าอันนี้มีคำหนึ่งเก๋มาก แบบ smoldering smile smoldering glance ก็คือการจ้องแบบ กระลิ้มกระเหรี่ยแบบเก็บความรู้สึกเอาไว้อยากจะมีความสัมพันธ์แต่เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยโอ้เก๋นะครูเคยเห็นเหมือนกัน smoldering smoldering แต่ในที่นี้มันแปลว่าแบบกรุ่นกรุ่นมีควันอยู่ ไม่บอกเธอนะคะหนึ่งสองสามอยากขยับเข้าไป blast เธอ breast จะแตกตั้งแต่ได้เจออุ๊ยอะไรแตก ใจฉันสั่นเมื่อได้ explode เธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ อีรับเอาไปคิดละเมอ พอระเบิดก็จะไปแซบตาย แต่พอ blow off แล้วใจก็วุ่นวาย Self destruct ก็ห่วงเธอแทบตาย จะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใคร blow out อยู่หรือไม่ blow up รู้เอาใหม่ค่ะอีกรอบค่ะ อย่าขยับเข้าไป blast เธอ Breast แตกตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ explode เธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ erupt เอาไปคิดระเมอ พอระเบิดก็จะไปซับตาย แต่พอ blow off แล้วใจก็วุ่นวาย Self destruct ก็ห่วงเธอแทบตาย จะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใคร blow out อยู่หรือไม่ blow up รู้ทั้งหมดแปลว่า ระเบิดนะคะ ต่อไปข้อที่ 21 ค่ะ เขาบอกว่า exercise can help you relax นะคะให้เราผ่อนคลาย boost your confidence เพิ่มแบบว่าก็มันบวกบวกเนาะ มันเป็นแนวบวกบวกนะ เพิ่ม confidence ความมั่นใจแล้วก็ better better เป็น verb ได้แปลว่าทำให้ดีขึ้น in addition to physical benefit นะ อันนอกเหนือมาจาก ประโยชน์ทางด้านร่างกายของ an active เขาต้องกล่าวซ้ำว่า exercise ดังนั้นเราตัด choice ก่อน sportwear ไม่เกี่ยวค่ะ ชุดกีฬา active ชุดกีฬา active ก็ไม่น่าจะได้นะฮะ ข้อนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายก็คือคำว่า learning ที่แปลว่าการเรียนรู้ job ก็ไม่เกี่ยวค่ะ ตัด choice ไปก่อนก็จะเหลือคำว่า lifestyle กับคำว่า person ซึ่งมันโอเค an active lifestyle นะ an active lifestyle ก็คือเหมือน exercise แทนกันได้ หรือ active person แต่มาดูข้างหน้าแล้วมันน่าจะแบบ relax ก็คือผ่อนคลาย เพิ่มความมั่นใจ มันจะต้องแบบนอกเหนือจากร่างกายถูกไหมก็ต้องเป็นอารมณ์ค่ะ mood ค่ะ ทำให้อารมณ์ดีขึ้น นะเพราะ strength คือความแข็งแกร่งมันก็ยังเกี่ยวกับร่างกายอยู่อะนะ เนาะแล้วก็เพื่อทำให้ความแข็งแกร่งดีขึ้น ก็อาจจะได้แต่ว่าเขาพูดว่านอกเหนือจากทางด้านร่างกายอ๋อเนี่ยมีตัวนี้บังคับอยู่ จึงมันไปทาง confidence เหมือนกันใช่ไหมคะ ทุกคนดู confidence เหมือนกันนี่ มันเป็นแนวแบบความมั่นใจ อารมณ์มันไปด้วยกันมากกว่านั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่ 1 ค่ะ ต่อไปเรามาดูคำว่า active กันนะคะ active eager energetic enthusiastic zealous keen active eager energetic enthusiastic เอาใหม่ครับ active eager energetic enthusiastic zealous keen active eager energetic enthusiastic zealous keen อันนี้คือตระกูล active กระตือรือร้นแบบคล่องแคล่วอะไรประมาณอย่างเงี้ยเป็นต้น ต่อไปค่ะข้อ 22 ค่ะ เมื่อเรา plan เกี่ยวกับ your spending นะวางแผนเกี่ยวกับนี่ค่ะ spending ก็คือการใช้จ่ายค่าใช้จ่าย คุณก็จะจุดๆและสามารถ some money ข้อนี้ตอบได้ข้อเดียวเลย คือข้อ 4 อันอื่นไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าเราวางแผนการใช้จ่ายเราเท่ากับ save money ข้อนี้คือข้อสอบแบบเอาไปเลยจากคะแนนฉันให้เธอนะ ข้อนี้คือโคตรง่ายครูชอบข้อสอบ ปีนี้นะบริบทโอเคอยู่นะคำว่า profit ข้อที่ 1 แปลว่าผลกำไรค่ะ experience แปลว่าประสบการณ์นะ ข้อ 5 นี่ access คือการเข้าถึง pleasure แปลว่าความยินดีนะฮะ เรามาดูศัพท์กันค่าใช้จ่าย อันนี้เป็นแบบว่า ซิงเกิลใหม่ของครูนะครับ คุณน้อง Sprite มาก ๆ นะคำว่า price cost charge นะ expense ค่าใช้จ่าย bill fee outlay ก็คือค่าใช้จ่ายที่ลงทุนไป overhead ก็แปลว่าค่าใช้จ่ายประจำ spending expenditure เราใช้เพลงทนนะคะหนึ่งสองสามพี่ไม่มีลุยส์วิกทอง price cost charge กันโตหนุนน้องคงนับแต่น้อง expense ของพี่ bill fee คอนโดเอาเลยพี่นี่มันลำบากนะ overhead จะทน spending ลำบากนะ expenditure ทนอ่ะรอบสองค่ะหนึ่งสองสามโยพี่ไม่มีเลยสวิกทอง price cost charge กันโตหนุนน้องคงนับแต่น้อง expense ของพี่ bill fee คอนโดเอาเลยพี่นี่มันลำบากนะ overhead จะทน spending ลำบากนะ expenditure ทน แปลว่าค่าใช้จ่ายค่ะ ข้อต่อมานะคะ ข้อ 23 เขาบอกว่า Bangkok เป็น the city of angels ดินแดนแห่งสวงสวรรค์นางฟ้าเลย offers นะให้อะไรคะ visitor anything they could จุดๆเช่นพวก night life ต่างๆ shopping option จนถึง activity กิจกรรม attractions ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งดึงดูดต่างๆ ข้อนี้ตัด choice ก่อนค่ะ ถ้าเราคำว่า buy มันก็จะแบบมันดูไม่เหมือนเป็นการโฆษณาที่คุณสามารถจะซื้อได้ มันดูแบบขายตรงๆเนาะเขาไม่น่าใช้คำนี้หรอก และอีกอย่างเราก็ตัดค่ะ mixture แปลว่าการผสมกิจกรรมก็ตลก cluster ก็เจอบ่อยนะ ช่วงโควิด -19 cluster มาจากนั่นจากนี่นะฮะก็แปลว่ากลุ่มก้อนไม่น่าจะใช่นะ ก็จะเหลือ selection นะการคัดสรรการเลือกก็ได้ หรือนะหรือ variety ความหลากหลาย แต่ต้องมาดูข้างหน้าค่ะ ข้อนี้ถ้าเป็นแบบโฆษณาเนี่ย เราต้องใช้ข้อที่ 5 ค่ะ ก็คือแบบ นำเขาเรียกไงเสนอในสิ่งต่างๆ สิ่งใดก็ตามที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถจะ expect คาดหวัง คือพูดง่ายๆว่าอยากทำอะไร ความอยากในอนาคตเนี่ยคาดหวัง มโนว่าอยากมีอะไร Bangkok มีหมดเลยอะไรประมาณอย่างนั้น และก็ variety of ก็คือความหลากหลายของกิจกรรม แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวมันก็จะสวยเหมาะกับการเป็นโฆษณาโปรโมทกรุงเทพมากๆ จึงตอบข้อที่ 5 นะคะ ข้อ 24 นี่คือไม่ได้คุณครูจะร้องไห้เลย เพราะว่าเรามีคำว่า fruits and vegetables ก็คือผักเป็น rich source แหล่งแบบอุดมไปด้วยนะฮะ fiber vitamin และตอบได้ข้อเดียวค่ะ คือคำว่า minerals ที่แปลว่าแร่ธาตุน้ำดื่ม mineral ไงนะแต่กัน mineral แปลว่าแร่ธาตุ มีอันนี้นะตอบได้มากที่สุดเลย ข้อที่ 1 compounds คือสารประกอบไม่น่าจะใช่ ข้อ 3 นะคะ factor คือองค์ประกอบค่ะ factor คือองค์ประกอบ genes ก็คือยีน ingredient แปลว่าส่วนผสมไม่น่าใช่นะคะ ส่วนข้อนี้ properly แปลว่าอย่างเหมาะสม เนาะ เรามาดูค่ะคำว่าเหมาะสม proper appropriate suitable และก็ fit เหมาะสมรวดเดียวจบนะคะ 1 2 3 proper appropriate suitable แล้วก็ fit เหมาะสมอ่ะ proper appropriate suitable แล้วก็ fit เหมาะสม ข้อ 25 ค่ะสุดท้ายนะฮะเขาบอกว่าหนึ่งในวิธีในการเรียนภาษาอังกฤษก็คือการ watch television shows ดูรายการทีวี You can hear English the way it is spoken แบบจุดๆ โดยการใช้ slang ข้อนี้เป็นตัวช่วยเลยค่ะ slang นะก็คือ slang อ่ะคำแบบภาษาสำนวนภาษาเช่นเราแบบตาชอย่างเงี้ยโอ้หรือแบบนกอย่างเงี้ยมันแปลไม่ตรงตัวดังนั้นเป็นภาษาเขียนไม่น่าใช่ค่ะ ใครจะเขียนคำว่านกเป็นภาษาเขียนตาชเนี่ยอร่อยจุ่ม ไม่น่าจะเป็นภาษาเขียนได้ ก็ตัดคำว่า written ได้นะฮะ แล้วคราวนี้จริงๆแล้วมันก็จะไม่น่าจะเป็น foreign นะ slang ไม่จำเป็นจะต้องเป็นภาษาแบบไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องใช้คำว่าต่างประเทศอะเข้าใจไหมมันไม่ไปด้วยกันสแลงและภาษาต่างประเทศ มันไม่ได้ universal ก็แปลว่าเป็นสากลทั่วๆโลกก็ไม่น่าจะได้ ก็จะเหลือคำว่า informal ไม่เป็นทางการกับคำว่า natural ภาษาธรรมชาติก็กลุ่มกลุ่มกิมกิมแต่ว่าข้อ 5 ผิดตรงคำว่าเนี่ยค่ะ specific แปลว่าชี้เฉพาะ มันตอบข้อ 3 มากกว่า มันเป็นภาษาพูดแบบธรรมชาติ สแลงและภาษาที่ไม่เป็นทางการ มันเป๊ะกว่าบริบทข้อนี้บริบทชัดมาก ครูถึงชอบข้อสอบปีนี้ เพราะบริบทคือมันช่วยเด็กให้ตอบได้อย่างแท้จริงนะคะ